กรีดปุ๊บน้ำเลี้ยงออกมาพร้อมกับน้ำยางเลยออกมามากด้วยเป็นเพราะสาเหตุอะไรคุณพี่บัวลาจันทคุณถามเข้ามานะครับ ถ้าเรากรีดปุ๊บนะครับน้ำเลี้ยงออกมามาก สาเหตุที่หนึ่งก็คือเรากรีดถึงแกนครับเรากรีดถึงท่อน้ำเลี้ยงครับน้ำเลี้ยงก็เลยออกมาเยอะครับและอย่างที่สองครับถ้าเรากรีดไม่ถึงแกนนะครับถ้าเรากรีดอยู่ปกตินะครับถ้าน้ำเลี้ยงออกมาเยอะนะครับนั่นแสดงว่าในดินของเรานะครับไม่มีแร่ธาตุครับหรือว่าเป็นดินที่ ธาตุอาหารไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับอาจจะเป็นดินนา นะครับดินที่ไม่ค่อยมีแร่ธาตุนะครับน้ำเยอะ ธาตุอาหารมีน้อยน้ำเลี้ยงก็เลยเยอะครับแต่ถ้ามีธาตุอาหารเยอะน้ำเลี้ยง จะน้อยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ธาตุอาหารน้อยครับ มีอยู่2สาเหตุ2ปัจจัยนี้นะครับถ้าเรากรีดปุ๊บน้ำเลี้ยงออกมาพร้อมเลยหรือออกมาเยอะเลยนะครับเพื่อนๆมีปัญหาในการทำสวนยางพาราคอมเมนต์มาสาระดีๆมีอีกมากมายหากเพื่อนๆจำได้พิมพ์คำว่าจำได้ถ้าจำไม่ได้ก็ฟังใหม่อีกรอบหนึ่งครับ